ขั้นตอนที่ 1 เข้า www.canva.com ค้นหาคำว่า Logo ในช่องค้นหา นักเรียนจะเจอเทมเพลต Logo มากมาย โดย Logo เหล่านี้ไม่สามารถนำไปจดทะเบียน หรือไม่สามารถนำไปใช้ในทางการค้าได้ เนื่องจากผิดข้อตกลงกับทาง Canva ดังนั้นจึงแนะนำให้นักเรียนดูเทมเพลตเหล่านี้ไว้เป็นตัวอย่าง และสร้าง Logo ขึ้นมาใหม่ ขั้นตอนที่ 2 ใช้รูปร่าง รูปทรง และตัวอักษรสร้าง Logo โดยใช้ตัวอักษรหรือว่ารูปร่างรูปทรงที่ Canva มีมาให้ ตัวอย่างเช่น Logo ที่เราจะสร้างนะครับ เป็น Logo รับถ่ายภาพนะครับ เราก็จะสร้างเป็นรูปกล้องถ่ายรูปนะครับ โดยที่เราจะสร้างตัวกล้องเนี่ยดังตามตัวอย่าง หนึ่งนะครับก็คือเราจะ insert สี่เหลี่ยมผืนผ้ามานะครับ จากรูปทรงที่ Canva มีมาให้ โดยที่เราจะเลือกสีด้านในเนี่ยเป็นสีขาว สีขอบเป็นสีดำนะครับ และปรับขนาดตามต้องการ เราสามารถปรับขอบมุมได้ตามปุ่มข้างต้น หลังจากนั้น insert เส้นตรงมา 1 เส้น Copy เส้นตรงโดยการกดปุ่ม Alternate หรือว่าปุ่ม Alt บนคีย์บอร์ด และลากเส้นตรงออกมา จัดเส้นตรงให้เป็นลายพาดของกล้อง Insert วงกลมขึ้นมา โดยให้สีด้านในเป็นสีขาว และสีขอบเป็นสีดำ ปรับขนาดขอบและนำไปวางไว้ตรงกลาง Copy วงกลมออกมา และลดขนาดลงโดยการกดชิปและลากมุมนำไปวางไว้ตรงกลาง ทำซ้ำอีกหนึ่งครั้งเป็น 3 วง และลดขนาดขอบ Insert สี่เหลี่ยม โดยให้ด้านในเป็นสีขาว และลดขนาดขอบลงเพื่อเป็นแฟลต Insert สี่เหลี่ยมคางหมู เปลี่ยนด้านในเป็นสีขาว ปรับขอบเป็นสีดำ และเพิ่มความโค้งมนของขอบ ลากไปไว้ตรงกลาง คลิกขวา เลือกส่งไปข้างหลังสุด Insert สี่เหลี่ยม เลือกเป็นสีขาว ปรับขนาดขอบ ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลดขนาดขอบ ขวา เลือกส่งไปไว้ข้างหลังสุด ปรับขนาดขอบ หลังจากนั้น Insert เส้นตรง และจัดเป็นแนวตั้ง และ Copy ออกมาโดยการกดปุ่ม Alternate ค้างแล้วลากออกมาจำนวน 4 เส้น จัดช่องไฟให้เท่ากัน เสร็จไปแล้วนะครับ ในส่วนที่เป็นรูปภาพ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของตัวอักษร โดยใน Canva จะมีเทมเพลตที่เสียเงินนะครับ พอคลิกแล้วมันจะขึ้นฟองขึ้นมา เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกใช้ตัวฟรีนะครับ อาจจะเพิ่มเป็นหัวเรื่อง จากนั้นเลือกฟอนต์ที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราก็เขียนข้อความของเรานะครับ ในที่นี้ก็จะเขียนว่า awesome นะครับ เราจะเปลี่ยนสีฟอนต์ก็ได้ครับ ตามที่เราต้องการ แต่ในที่นี้เราจะใช้สีดำนะครับ หลังจากนั้น Copy คำว่า Awesome นะครับ โดยการกดปุ่ม Alternate ค้างแล้วก็ลากออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นคำว่า Camera Man แทนนะครับ จากนั้นจัดตำแหน่งของตัวอักษรนะครับ ขั้นตอนที่ 3 การ Export การ Export นะครับ เราไปที่คำว่า Share นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Download เลือกไฟล์ที่เขียนว่า PNG นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด รอการประมวลผลนะครับ นี่ก็จะขึ้นมามุมล่างซ้าย เราก็จะได้ Logo สวยงามของเรานะครับ เราสามารถนำ Logo เหล่านี้นะครับ ไปใช้เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและก็บริการของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ